คนที่เกิดในวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่ The World แล้วก็ได้ไพ่ราชินีดาบ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงทั้งของตัวเองและก็ของคนที่เรารักไว้ด้วยนะครับ ส่วนกลางเดือนถึงปลายเดือนเด่นสุดๆ ทั้งในเรื่องของลาภลอยฟลุกๆ ทั้งในเรื่องของผู้ใหญ่ส่งเสริมรวมไปถึงการงานมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้อ ผู้หญิงผิวขาวสันทัดไม่อ้วน ผู้ชายผิวขาวอ้วนนำโชคที่ดีมาให้ด้วย เดือนนี้ถ้ามีโอกาสสวดพระคาถายอดพระกันไตรปิฎกหรือพระคาถาชัยมงคลคาถา เพื่อเป็นการน้อมนำชัยชนะขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้ามาไว้กับตัวเพื่อความเป็นสิริมงคล สวดพระคาถาติหังจะโตโรทินังทั้งหมด 8 จบนะครับ เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับตัวของเราด้วย เลข 1 เลข 2 เลข 7 เป็นเลขมงคล สวมใส่เสื้อผ้าสีฟ้า สีน้ำเงิน สีม่วงนำโชคที่ดีมาให้